สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ผมจะมาหว่านปุ๋ย ที่ต้นฝรั่งกิมจูนะครับผมปุ๋ยที่ผมจะใช้เนี่ยก็ จะเป็นปุ๋ยหมัก ที่ผมหมักขึ้นเองนะครับผมผลิตเองนะครับผม ทำไมถึงใช้ปุ๋ยหมักนะครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีซื้อมาแล้วก็มาหว่านง่ายจะตาย นะครับผมเหตุผลที่ผมใช้ปุ๋ยหมักเนี่ย ปุ๋ยหมักมีความต่างจากปุ๋ยเคมีก็คือว่า ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะมีเฉพาะธาตุหลัก ธาตุหลักก็มีอะไรบ้างอ่ะ N P K N ไนโตรเจน P โพแทสเซียม แล้วก็ K ฟอสฟอรัสนะครับผม ปุ๋ยเคมีมันจะมีธาตุหลักอยู่สามตัวนะครับซึ่งก็เป็นที่ต้องการของพืชเป็นธาตุหลักแต่ในปุ๋ยหมักเนี่ยนอกจากจะมี ธาตุหลักสามตัวแล้วนะครับผมสารอาหารสามตัวในที่เป็นธาตุหลักแล้วเนี่ยยังมีธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองเนี่ยประมาณสิบกว่าชนิดนะครับผม แคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสี โบรอน แมงกานีส สิบกว่าอย่างนะครับผมจำไม่ได้ ซึ่งธาตุอาหารรองเนี่ย มันก็จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชถ้าไม่มีธาตุอาหารพวกนี้นะครับผมที่เป็นธาตุอาหารรองเนี่ยพืชก็สามารถไม่สามารถเจริญเติบโตได้นี่คือเหตุผลในการใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมเหตุผลประการที่สองปุ๋ยหมักทำไมจะดีกว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ ปุ๋ยหมักเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุเยอะอินทรีย์วัตถุที่เกิดจากซากพืชซากผัก ซากใบไม้ นะครับผม และอินทรีย์วัตถุเนี่ย มันดีต่อพืชยังไงนะครับผมอินทรีย์วัตถุเนี่ย มันจะไปช่วย ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับผมดินมีความร่วนซุยนะครับผม แล้วก็ดินมีรูอากาศเยอะ ออกซิเจนเนี่ยสามารถเข้าไปถึงรากพืชได้ง่ายนะครับผมเป็นการสร้างความสมบูรณ์ให้ดินนะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีไปตลอดเนี่ยเหมือนกับคนที่ทำพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย เขาจะใช้ปุ๋ยเคมีตลอดปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของดินขาวดินขาวเนี่ยมันจะจับ พอมาหว่านลงบนดินแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ดินจับกันแน่น นะครับผมทำให้ความหนาแน่นของดินมันมีความพุนของดินรูอากาศก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผมดินขาวในปุ๋ยเคมีเนี่ยมันทำหน้าที่ยึดติดให้ปุ๋ยเป็นเม็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนผสมของดินขาวเมื่อเรามาหว่านลงพื้นเนี่ยไอ้ดินขาวพวกนี้มันก็จะอยู่บนดินอยู่บนแปลงของเรามันก็จะจับ ไปจับดินให้มัน มีความหนาแน่น ดินมันก็ไม่ร่วนซุยเพราะฉะนั้นดินมันมีความหนาแน่นเวลามันแห้งเนี่ยมันจะแข็งกระด้างนะครับผมมันก็จะเป็น ทำให้ดิน มีผลเสียต่อดินนะครับผมและไอ้ดินขาวมีประโยชน์ต่อพืชไหมไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมมีประโยชน์บ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่แต่ถือว่าหาประโยชน์ไม่ได้นอกจาก มันจะทำให้เป็นผลเสียนะครับผมอย่างที่สามเลยคือ ปุ๋ยหมักเนี่ยไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับผมเราซื้อแค่ขี้วัว หรือมูลสัตว์ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นขี้เป็ดขี้ไก่หรือขี้แพะขี้ม้าขี้ช้างอะไรใช้ได้หมดนะครับผมเราซื้อแค่ ขี้นะครับผมแล้วเราก็ใช้เศษวัสดุ ของเหลือใช้ในทางการเกษตรของเราในสวนของเรานะครับพวกใบไม้ต้นหญ้าใบตะไคร้เปลือกหน่อไม้ ทุกอย่างนะครับผมที่มันย่อยสลายได้ที่เป็นที่เป็นที่เป็นใบไม้กิ่งไม้ กิ่งไม้มันย่อยไม่ได้นะครับผมกิ่งไม้เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นใบไม้ใบหญ้าเนี่ยเศษอาหารจากครัวเรือนเนี่ยเราก็เอามาหมักได้น้ำแกงน้ำซุปเนี่ยเอามาหมักได้หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเคยพูดไว้หลายๆคลิปนะครับผมราคาสินค้าเกษตรเนี่ย มันไม่ได้ แพงอย่างที่เราคิดนะครับผมดังนั้น ถ้าเราลดต้นทุนนะครับผมเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีเพิ่ม เราไม่มีต้นทุนนะครับผมถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักต้นทุนเราน้อยนะครับหรือแทบจะไม่มีต้นทุนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิถีทางที่จะทำเกษตรแล้วอยู่รอดนะครับผม ตอนนี้ปุ๋ยราคา เขาบอกว่าเห็นชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปุ๋ยยูเรียกระสอบละพันสองจากราคาหกเจ็ดร้อยนะครับผมมันเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าตัวนะครับผม คือชาวบ้านพูดบอกว่าปุ๋ยแพงนะครับผมแต่นักการเมืองไม่เคยมาจะไปกดดันให้ คน ผลิตปุ๋ย คนขายปุ๋ยเนี่ยลดราคานะครับผมเพราะฉะนั้น เราพึ่งคนอื่นไม่ได้นะครับผมเราต้องมาพึ่งตัวเองด้วยการลดต้นทุนของเราเองด้วยการใช้ปุ๋ยหมักที่เราทำขึ้นเองนะครับผมโอเคครับผมต่อไปเราจะไปหว่านปุ๋ยหมัก ซึ่งผมจะหว่าน รอบๆทรงพุ่มของต้นฝรั่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม การหว่านปุ๋ยนะครับผมต้องจำไว้เลยนะครับผมเราต้องหว่านรอบทรงพุ่มนะครับผมการหว่านไปที่โคนต้นเนี่ยไม่มีเกิดประโยชน์นะครับผมหรือมันเกิดประโยชน์น้อยนะครับ เพราะรากของพืชเนี่ยที่เป็นรากฝอยเนี่ยรากฝอยจะทำหน้าที่ดูดอาหารนะครับผมดูดน้ำดูดอาหารดูดธาตุต่างๆไปเลี้ยงลำต้นเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณทรงพุ่มนะครับผมทรงพุ่มกว้างเท่าไหร่เนี่ย รากมันก็จะไปถึง ตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นการหว่านรอบโคนต้นคือการหว่านที่ดีที่สุดนะครับ หว่านไปให้รอบๆทรงพุ่มหว่านรอบๆต้นเลยนะครับผมปุ๋ยหมักเนี่ยผมจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลต่อต้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ได้ชั่งหรอกครับผมกะกะเอา นะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยก็ใช้น้อยหน่อยนะครับ หนึ่งถึงสอง กำมือพอ เมื่อเราหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับผม ข้อควรจำไว้เลยก็คือหลังจากเราหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องให้น้ำทันทีนะครับผมหรือเราต้องให้ปุ๋ยขณะที่ดินเปียกนะครับผมเพื่อให้ปุ๋ยละลายได้ นะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่า ถ้าปุ๋ยยังเป็นเม็ดอยู่นะครับผมดินมันยังหรือปุ๋ยเนี่ยมันยังไม่ละลายนะครับ มันก็จะระเหยไปในอากาศแล้วครับผมเพราะว่ารากพืชเนี่ยเวลาเขาจะกินธาตุอาหารเนี่ยเขาจะ ต้องเป็นน้ำนะครับผมเมื่อปุ๋ยละลายเนี่ย น้ำทำให้ปุ๋ยละลายไปเนี่ยหรือความชื้นของดินเนี่ยทำให้ปุ๋ยละลายเนี่ยรากพืชถึงจะดูดไปกินได้นะครับผม พอเราถ้าเราหว่านไว้เฉยๆปุ๋ยยังเป็นเม็ดอยู่ยังเป็นก้อนอยู่เลยเนี่ยพืชไม่ได้ไปกินนะครับผมเอาไว้ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ารากของพืชจะดูดอาหารเป็นน้ำเข้าไปในรากนะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากหว่านปุ๋ยเสร็จทุกครั้งครับครับผมเพื่อนๆต้องให้น้ำ เพื่อให้ดินมีความเปียกชื้นแล้วก็ให้ปุ๋ยละลายนะครับ นี่คือหลักการสำคัญนะครับผมบางคนหว่านแล้ว ก็ไม่ได้สนใจนะครับผมปุ๋ยจะละลายหรือไม่ละลายเนี่ยพืชมันก็ไม่ได้เอาไปเอาไปใช้นะครับผม แล้วเราหว่านไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับผม ดังนั้น ควรหว่านตอนที่มีดินมีความชื้นแล้วก็ ถ้าดินไม่มีความชื้นดินไม่เปียกนะครับผมเราก็ต้อง ให้น้ำแบบนี้นะครับผม ผม การให้น้ำของผมเนี่ยก็เป็นการให้น้ำแบบ สปริงเกอร์นะครับผมให้ทีละมากๆนะครับผมสิบกว่าหัวแบบนี้นะครับเพราะว่าปั๊มของผมมีขนาดใหญ่นะครับผมขนาดสามนิ้ว ก็เลยให้ได้ทีละมากๆนะครับผมก็คลิปนี้ฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมการใช้ปุ๋ยหมักการลดต้นทุน ทุกอย่างที่เราผลิต ในการทำเกษตรนะครับผม ก็ให้เราคำนึงไว้เสมอว่า ราคาผลผลิตนะครับผมมันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดนะครับผมเรากำหนดเองไม่ได้นะครับผม ดังนั้นการลดต้นทุนคือความอยู่รอดนะครับผม ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยเราไม่สามารถไปบอกให้เราใครทำตามแบบเราได้นะครับ คนที่ทำเคมีอยู่เขาก็ยังทำเคมีอยู่นะครับผมแต่เราสามารถเปลี่ยนในรุ่นเราได้นะครับผม ให้เราจะไปบอกพ่อบอกแม่เราเนี่ย ให้มาทำแบบอินทรีย์เถอะ ใช้ปุ๋ยหมักเถอะ บางทีเราก็ทำไม่ได้นะครับผมแค่เราจะขุดสระเสียพื้นที่ในการขุดสระนะครับผมในการที่จะทำเกษตรเนี่ย คนแก่ยุคนี้คนรุ่นเก่าๆเกษตรยุคเก่าๆนี่ก็ยังจะไม่ค่อยยินยอมให้เราทำนะครับผม เราจะปลูกพืชที่แตกต่างไปจากข้าวจากข้าวโพดจากอ้อยเนี่ยหรือจากมันสำปะหลังเนี่ย พ่อแม่ก็ยังจะห้ามนะครับผมว่าปลูกอย่างอื่นปลูกพืชปลูกผลไม้อย่างอื่นเนี่ย มันจะได้ผลมันจะอยู่รอดได้ยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นความเชื่อแบบนี้นะครับผม เราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นะครับผม แต่ผมมองว่ารุ่นเราหรือรุ่นต่อๆไปเนี่ย อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีละนิดนะครับผม เกษตรอินทรีย์เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ก้าวหน้ามากที่สุดนะครับผมเรามีชีวภาพน้ำหมักเนี่ยเป็นร้อยๆชนิด ปุ๋ยหมักเนี่ยมีเป็นหลายร้อยสูตรนะครับผมเราเจริญก้าวหน้าทางนี้เยอะนะครับผมแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยก็คือว่า ผู้บริโภคคนกิน นะครับผมยังไม่เห็นผลยังไม่รู้คุณค่าของเกษตรอินทรีย์นะครับผมเพราะฉะนั้นการทำเกษตรอินทรีย์ในยุคนี้ถึงแม้มันจะไม่ค่อยได้แพงนะครับผมแต่ว่าผมว่ารุ่นลูกของเรารุ่นต่อๆไปนะครับผมมันจะมีผล เทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปในทางนั้นนะครับผมความเชื่อความศรัทธาของคนมันก็จะเปลี่ยนไปในทางนั้น นะครับผมคนรุ่นเราก็เป็นความคิดอีกอย่างหนึ่งคนรุ่นลูกเราเขาก็จะก้าวหน้าแล้วก็จะคิดอีกอย่างหนึ่งก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม เริ่มจากที่ตัวเรานะครับผม ลดต้นทุนในการผลิตให้ได้ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม